ผู้ชายคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนังศีรษะและเส้นผมอยู่ตอนนี้นะครับ ต้องมาเลยที่ร้านบีชู ที่นี่นะครับ เขาใช้สมุนไพรจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มาจากประเทศสิงคโปร์ในการทำทรีทเมนต์หนังศีรษะและเส้นผมให้มีสุขภาพดีอยู่เสมอ ถ้าได้รับการทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัญหาผมร่วง หนังศีรษะมัน คัน รังแค และอื่นๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นและหมดไปนะฮะ หรือใครที่อยากจะปิดผมหงอกผมขาวนะครับ สมุนไพรของเขาก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกัน บริการที่เนี่ยเขาก็ดีเยี่ยมไปเลยครับ โดยเฉพาะการนวดหนังศีรษะเนี่ยต้องบอกว่าฟินสุดๆไปเลย และผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็น่าพึงพอใจมากๆ หลายคนอาจคิดว่าร้านบีชูเนี่ยมีแต่ผู้หญิงเข้าไปทำนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่เลยครับ ร้านเขาให้บริการกับคนทุกเพศทุกวัย หรือแม้กระทั่งหญิงตั้งครรภ์นะครับ ก็สามารถไปทำได้ เพราะว่าทรีทเมนต์ของทางร้านน่ะไม่มีส่วนผสมของสารเคมีแต่อย่างใดนะครับ พูดมาขนาดนี้สำหรับใครที่อยากมาใช้บริการนะครับ ตอนนี้บีชูเขามีทั้งหมดถึง เก้า สาขาด้วยกัน ใครสะดวกที่ไหนก็ไปใช้บริการได้ที่สาขานั้นได้เลยครับ ร้านเนี้ยมันเหมาะกับทุกคนจริงๆนะครับ